นี่ครับผมนี่
คุณบิ๊กนุ๊กควรจะทอดเหรอ
โอ้ นี่ครับผมนี่ครับผมนี่ตัวทอดอยู่ตรงนี้นะครับนะ ตัวนี้นะ
นี่ พี่น้องเกษตรกรเนี่ยเขารอมานานแล้ว
ครับ แต่ผมจะไม่ได้เอาตรงนี้นะผมจะเอาตรงนี้ครับ
แต่อะไรคะ ถามเจ้าของก่อนคุณพ่อคุณบิ๊กนุอ่ะเนี่ยเขาจะเอาไปทอดนะคุณพ่อ
นะ คุณพ่อ
ต้องผ่านคุณพ่อไปก่อนนะ
นะ นี่นะ
เนี่ยพี่น้องเกษตรกรคะ
ดอกสวยเลยนะครับนะ
อย่างที่เราบอกนะว่าคุณพ่อมีทั้งราชาและราชินีแห่งผลไม้เพราะฉะนั้นอยู่ในวังเดียวกัน
ครับ นะ
แล้วก็อยู่ใกล้กัน
ครับ
เพราะว่าราชากับราชินีก็ต้องคู่กัน
ใช
คร่ับนะ
เวลาใช้ก็จบผ่านเหมือนกัน
และจะมีกุมารีออกมาอีกหนึ่งก็คือเงาะ
เงาะใช่นะครับนะ
คุณพ่อขานี่ทุเรียนของคุณพ่อเนี่ยประมาณกี่ปีคะ ต้นนี้
ต้นนี้นะฮะ
ตอนนี้มันจะ ทีหลัง
8 ปีป่ะ7
มาปีตอน
7 ผ่าน 8 7
ประมาณ 7 ปีคือดอกเยอะมากเลยคุณพ่อ ดอกเยอะมากเลย
เราเยอะมากเต็มต้นเลย
ปีที่แล้วไม่มีขี้ลูกอ่ะ ปีแล้วดอกน้อย
ปีที่แล้วดอกน้อยคุณพ่อ
นี่ดอกน้อย
ปีนี้ดอกเยอะ
อยู่ที่การดูแลล่ะครับ บางทีทำใบไม่ทันบ้างนะครับจังหวะเขา นะฮะ
แต่ปีนี้นะคะใช้
ปีนี้ บอกว่าปีนี้ เป็นแปลงที่ firm ที่สุด
เนี่ยนะ
นะ
ครับผม
นะ
จริงๆนะพี่หมอแว่น
ที่เข้ามาก็คือ มัน firm ตรงที่ได้เทคนิคอะไรหลายๆอย่างที่พัฒนาเข้ามาช่วย
ใช่ อย่างที่เราบอกนะพี่หมอแว่นว่าพี่หมอแว่นมาเยือนจันทบุรีครั้งนี้20
นะ
ปีทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลย
เปลี่ย
ครับผม
นะวิธีการทำสวน
นเยอะ เทคนิคการปลูกเทคนิคการทำสวน
ใช่
นะฮะล้มสวนยาง
อืม
มาปลูก
ทุเรียน
ทุเรียน
อืม
นะ เนี่ยแหละสิ่งที่เราต้อง มาย้อนกลับมาดูว่า
ตรงนี้ก็เป็นสวนยางไง
อ๋อนี่ไงกำลัง
นะ
ยางใหญ่เนี่ยนะ
จะถาม
เพรา
คุณพ่อ
ตอใหญ่ๆเนี่ยนะ
ะฉะนั้นเชื้อโรคอ่ะนะครับ
มันก็ยังคงอยู่ในนี้แหละ
มันก็อยู่ในแปลงเรานี่แหละ
นะครับผมใช่
นะยางมันก็มีโรคของมัน
คุณพ่อเมื่อก่อนเนี่ยคุณ
อ่า
ที่อย่างผมพูดย้ำตลอดเลย
อืม
แส้ดำมันก็อยู่ในดินเรารักษาให้ตายทางใบเนี่ยรักษาฉีดไว้ยาชะลายาไม่มีทางหาย
อืม อืม ค่ะ
มันแค่เขาเรียกว่าถ้าเป็นคนก็คือระงับอาการปวดไว้
ใช่
ครับผมนะ
ใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้ฆ่าให้สิ้นซากไม่ได้รักษาให้หาย
ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นปิดทิ้งแ
อืม
ครับผม
ต่ถ้าจะหายเป็นปิดทิ้งได้ก็คือ
ต่อนะ
คุณต้องเอาสาเหตุก่อน
อืม เอาหาเหตุหลักๆ
มันมาจากไหนหาสาเหตุหลักๆมันมาจากไหน
ให้ตรงจุดไปเลยคุณพ่อเมื่อก่อนเนี่ยคุณพ่อปลูกสวนยาง
ครับ
ปลูกสวนยางเหรอหรือว่าที่เก่า
หรือยาง <laughs> หรือยางออก
ไอ้มันเป็นยางนั่นไอ้เนี่ยยางใต้อ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อครับผม
อ๋ออ๋อต้นยาง
เอาต้นยางนา
อ๋อยางนา
ยางนั่นน่ะ
ต้นใหญ่ๆนะ
อืมอืมอืม อ๋อสวนเนี่ยคุณพ่อแปลงเนี่ยคุณพ่อสร้างมากี่ปีแล้ว
โอ้โห
สร้าง
จำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ได้นะผมคิดว่า
แต่ที่รู้ๆนะ
ตั้งปลูกกันนะ
ถ้าสร้างมากระมือน่าจะจำ
เป็น 10อ่ะ
7-8 ปี7-8ปี 8 ปี
ได้ครับ เพราะว่าต้นทุเรียนน่ะ
7-8 ปี
7-8 ปี
เพราะต้นทุเรียนน่ะผมเห็น13มี
13 ปีใช่ไหมคุณพ่อ
<laughs> เนี่ย 13มี
มีปนกัน
เนี่ยแต่พี่หมอแว่นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะที่จะได้ดอกมาแบบนี้บางคนที่ไปหมดเลยนะ
ครับ
คือปีนี้ต้องบอกว่าเป็นวิกฤตอย่างหนึ่ง
ค่ะ
อืม
ของภาคตะวันออก
ครับผม
ใช่ไหมฮะช่วงดอก
คุณพ่อเป็นไหม
เป็นไหมฮะโดนไหมพอกำลังดอกกำลังตาปูตาปาฝนลงสัก3 วันดอกแดงใหม่
เป็น
อ่า
เริ่มสะสมกันใหม่อีกแล้ว
แล้ว
ใช่ไหม
แล้วก็เป็นลาไต่กิ่งเนี่ยล่าไอ้
ก็อากาศหนาวด้วย
ราสีชมพูเข้าใต้กิ่งร่วงหมดดอกร่วงอีก ดอกแดงแห้ง
นี่ไม่ยืดอะง่วงไม่ยืด
อ๋อไม่ยืดอีกเชื้อรากินซะ
งวงไม่ยืด อืม
ไม่ได้ยืดเลยไม่ได้เหยียดตีนหนูเลยคือแดงไปเลย
ไม่ยืดเลย แดง
นะแต่ครั้งนี้คุณพ่อเนี่ยใช้ธรณีสยามของเรามาตั้งแต่ปีที่แล้วพี่หมอแว่น
ครับ
แล้วก็ฟอร์มต้นได้ดี เพราะฉะนั้นปีนี้คุณพ่อก็ยิ้มได้เลย
ครับ ครับ
นะคะคุณพ่อขายิ้มหน่อย
<laughs> อย่าลืมนะครับทางดิน เตรียมไว้เลยครับทางดิน
ครับ ทางดินเตรียมมาเลยนะนาราทางดิน
เตรียมไว้เลย
คุณพ่อ
นะ
เตรียมแล้วฝึกนี้ต้องพ้นแล้ว
คุณ
นะ
นะ
แล้วก็โชคดีของที่นี่อย่างนะ
ครับ
คือ
ผมยังไม่เห็นมันร่วงสักลูกนะ
ใช่
อืม
ทั้ง
ใช่
ใช่ใช่
ที่เป็นช่องลมเข้ามา
เออลม
มีแต่คุณพ่อไปตัด
เพราะฉะนั้น
ใช่
แต่ง
ขั้วเขา จะบอกว่าขั้วระเบิดก็ไม่มี
อืม
ขั้วหลุดขั้วอ่อนก็คือขั้วไม่เหนียวอ่ะ
อืม
มันก็ไม่มีหลุด
อ่า ไม่ใช่
ค่ะ
ปิงก็ยังอยู่เดิมเหมือนเดิมปิงไม่แตกไม่มีอะไร
อืม ค่ะ อืมอืม
นะ เพราะ อานิสงส์ของสูตร3สูตร4ที่พ่อใช้
ใช่
มันจะมีส่วนผสมที่
อืม
ตอบโจทย์ในเรื่องของลูกของดอกโดยเฉพาะเลย
ครับ
อันนี้ที่เราพูดอะคุณพ่อขาและพี่น้องเกษตรกรขาไม่ใช่เราพูดเพื่อขายของนะแต่มันคือผลผลิตที่ได้จากการใช้ผลิตภัณฑ์ของเราจริงๆคุณพ่อไม่ได้ใช้อย่างอื่นเลยใช่ไหม
นะฮะ
ไม่ใช่อย่างอื่นเลย
confirm เลยใช่ไหมยืนยันได้เลยนะคะและที่สำคัญนะปัญหาเชื้อโรคเชื้อราเนี่ยเราก็เห็นอยู่แล้วตอนเราเข้ามาในผงบิ๊กแจ๊สได้ <laughs> อ่ะนะคะพี่น้องเกษตรกรขาเดี๋ยวเราจะพาเยี่ยมชมสวนกันนะคะคาดว่าผลผลิตจะได้เนี่ยคุณพ่อตั้งใจไหมว่าต้นนี้กี่ลูก ประมาณตั้งใจว่าจะเก็บไว้กี่ลูก
อย่าบอกนะพ่อเก็บทั้งหมดอ่ะ
เก็บไว้สัก 30
จะเก็บไว้30
<laughs>
ปีที่แล้วเก็บกี่ลูก
เก็บกี่ลูกพ่อ
แต่10กว่าลูกไง
10 กว่าลูก
10 กว่าลูกเพราะแกบอกว่าติดน้อยปีที่แล้วแต่ปีนี้คุณพ่อจะเก็บสัก30นะ
ติดน้อย ครับผม
เดี๋ยวเรามาติดตามผลนะ
ผมว่าเกิน
แต่
เพราะ
คุณดูดอกดิ
แกจะเก็บไว้อะ
คุณดูดอก
ผมไปเดินมาเนี่ยผมดูแล้ว
ใจเราก็อยากเยอะกว่านั้นใช่ไหม
เอ๊ะถ้าผมมีมีดเนี่ยผมสอยละแมว <laughs> แต่เจ้าของบอกมันทำใจไม่ได้มันเงินทางนั้นน่ะเอา
<laughs> คือ
อ่า
เก็บไว้ทุกลูก
ใช่แต่
แต่ทีนี้ถ้าในการเก็บอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
นะครับต้องทำใจอย่างหนึ่งนะครับว่า เบอร์กล่องหรืออะไรก็แล้วแต่
ต้นเขา
ที่ต้นเขาเราแบกน้ำหนักมากเกินไปเนี่ย
ครับผม
เบอร์กล่องมันจะน้อยแต่ว่ามันก็ขายได้ทุกลูกอ่ะเพราะ
อืม
ค่ะ
ราคามันนั่นอยู่แล้วนะฮะแต่ถ้าพ่อดันดีๆ
อ่า
ฉีดยาสม่ำเสมอให้ปุ๋ยทางดินให้น้ำตาม ปกติตามระยะเวลาที่ดีเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าดันรอด อ้าวผม ต้นเนี้ยเอา30พอเหรอ
อ่า
นั่นไงคุณพ่อที่บอกว่า 30เพราะอะไรรู้ไหมพี่หมอเพราะ
<laughs> เนี่ยตรง เนี้ ย
อ่า
รอบที่แล้วอ่ะ
เฉพาะตรงนี้ก็เป็นพันแล้วครับ <laughs> เฉพาะตรงนี้ก็เป็นพันแล้ว
คือรอบที่แล้วคุณพ่อบอกว่าได้แค่ 10 กว่าลูกปีนี้แก
มันออกน้อย
ครับผม
ก็เลยเพิ่มเป็น 30แล้วกันอ่ะคุณพ่อเดี๋ยวพา
ดอกไม่ค่อยดี
ครับ
ไปเที่ยวสวนอื่นต้นอื่นอีกต้นไหนที่คุณพ่ออยากจะแนะนำ
นะครับผมนะไปดูกันครับ
นะคะ พี่หมอเว้นเนี่ยเห็นแล้วเนี่ยบิ๊กนุเนี่ยคุณ
โอ้โห
นะ
กระทะคุณอยู่ไหนเนี่ย ฮะ
เอามีดมาเดี๋ยวผมจะ
<laughs> เนี่ยพี่น้องเกษตรกรขา
เดี๋ยวแต่งให้คุณพ่อก่อน
แล้วคุณพี่หมอแว่นเขาก็เริ่มผสมเกสรแล้วนะณเวลาที่เรายืนอยู่ตอนนี้นะ
นะ ครับ นะ
อ๋อตอนเนี้ย
ยังใช่ไหมกี่โมงแล้วณตอนนี้นะพี่น้องเกษตรกรขาใกล้
นะตอนนี
นะ
แล้วนะ
้บานกำลังบานอยู่ครับ
ครับ
อืม
กำลังบ้านอยู่นี่นะ
กำลังบานอยู่
อืม
เกสรเริ่มงอแล้ว ประมาณ 4 โมงเย็นจะเริ่ม
อืม
ผสมเกสรกัน
เกสรตัวเมียจะเริ่มงอหาเกสรตัวผู้
ครับผมนะ
อืม
ดูดิฮะโอ้โห
ได้กลิ่นไหมครับ
หอมนะ
หอมมากเริ่มงอแล้วครับ
อืม
นะ หอมนะครับนะ น้ำก็เหนียวนะไม่ใช่หอมธรรมดานะ
เกสรมันจะงองอแล้วจะเริ่ม
อ่ะ
โค้งแล้ว
อืม
อันนี้เขาผสมไปแล้ว กระโปรงติด
นี่แหละพี่หมอแว่นที่มีคำถามว่าช่วงที่เป็นหางแย้หางแย้ไหม สูตร3สูตร4อ่ะเราไม่ต้องเว้นนะคะเพราะเราฉีดทางใบตอนเช้าอยู่แล้วนะคะหลาย
ครับ
นะ
คนกลัวเรื่องการโดนดอกได้ไหมหรือบางคนบอกผ่าดอกได้ไหมนะคะ
นะครับผมนะ
อยู่ที่กรณีช่วงจังหวะของเขาด้วย
ครับ
นะครับ
นะคะ
มันอยู่ที่ความเจาะจงของคนฉีด
อืม
นะ
นะครับว่าเขาฉีดเน้นไปทางไหนแต่ถ้าสูตร3สูตร4เนี่ยนะครับจริงๆให้ฉีดโฉบอยู่ที่เฉพาะใบแต่ ก็ไม่ได้หมายความว่า
นี่ไงเริ่มงอแล้วนะ
มันโดนดอกไม่ได้หรือโดนผลอ่อนไม่ได้
อืม มันดู
นะ
ก็ได้หมด
กันบ้าง
นะครับ
นี่
มีผลกินได้หมดครับ
อืม
นี่นะฮะเริ่มงอแล้วนะนี่
อืมมาคุณบิ๊กดูอ้าวเนี่ยต้นนี้นะ
ไปดูทางนู้นนี่ต้นนี้ต้นนี้
และสวยทุกต้นดก
โอ้โห
คือต้นไหนก็ได้ฮะดกหมดเลยนะฮะ
ทุกต้นเลย
ดก
โอ้โ
เนี่ยคือคุณ
ทุกต้น
ห
บิ๊กนุถึงบอกว่าพี่น้องเกษตรกรของเราชอบโทรมาบอกนะว่า ใช้สูตร3 สูตร 4เนี่ย
ไปถ่ายต้นสวยๆมาป่ะ
ดอกออกจังเลยออกไม่หยุดเลยออกยันรากอะพี่หมอแว่นจริงๆนะ
ใช่ อ อกยังไม่พอนะ
ใช่ใช่
เขาบอกว่าออกยันรากเลยนะจริง
นะ
ที่ต้นยังออกเลยครับเนี่ยเห็นไหมชิดต้นยังออกเลย
ๆใช่ เขาบอกว่าออกยันรากจะเก็บไว้ได้ไหม
นะครับ
เก็บแล้วมันจะโตยังไงเนี่ย
ก็ไม่แน่นะ
<laughs> นะพ่อนะ ที่ต้นผมก็ว่ายากแล้วนะพ่อ
นะ
เขาบอกว่าออกยันรากจริงๆคุณพ่อมีพี่น้องเกษตรกรโทรมาบอกนะหนูก็โอ้จริงเหรอมันออกยันรากจริงเหรอนะเพราะมันออกตลอดนะคะอ่ะพี่น้องเกษตรกรขาเดี๋ยวให้คุณพ่อพาชมกันดีกว่าเพราะนั้นเดี๋ยวเราย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งพี่น้องเกษตรกรขาย้ำนะว่าทุเรียนนะคะอ่ะ
ใช่ไหม
ครับนะ
คุณพ่อขาย้ำนะว่าทุเรียนนะพี่น้องเกษตรกรขาใครที่ปลูกทุเรียนนะคะก็คือ1ทุเรียน
ครับผม อ่า
ระยะให้ผลผลิตแบบนี้นะคะ
ครับ
นาลายพริกแผ่นดินกับผงบิ๊กแจ๊สคุณจำเป็นต้องใส่
อ่า ครับ
ไม่ต้องกลัวว่าแตกยอดอ่อนและดอกจะร่วงลูกจะร่วงไหมไม่เกี่ยวนะพี่หมอ
ไม่เกี่ยวไม่
ครับผม
แว่นนะ
เกี่ยวครับ
นะ
ใส่ได้ตลอดเวลาฉีดเนี่ยเงาทรงพุ่มอยู่ไหนฉีดได้ทั่วโคนเงาทรงพุ่มนะ และสูตรทางใบคือสูตร3กับสูตร
ฉีด พอฉีดดินรอบๆนะยาจะงอกตลอด
4นะ สูตร 3 กับสูตร 4 คุณพ่อเนี่ยฉีดรอบนี้เลยเนาะ
นะ
เขาจะฉีดรอบไปวนไปเรื่อย
ใช่ตั้งแต่โคนไล่มาเลยนะคะ <coughs> ส่วนทางใบสูตร3กับสูตร4ผสมผงบิ๊กแจ๊สผสมแมลงได้
อ่า
นะคะเพราะนั้นพี่น้องเกษตรกรขาไม่ได้ยากเลยนะคะแต่ก่อนที่จะมาเป็นขนาดนี้คุณต้องสะสมมาตั้งแต่ช่วงทำใบนะ
ครับ ใช่ครับผม
เพราะนั้นช่วงทำใบเนี่ยก็คือ1กับ2นะคะคุณบิ๊กนุ
หนึ่งกับสองครับผมนานาพิดินฉีดทางดินนะ
นะคะและผลผลิต ก็ดีแบบนี้นะคะเพราะนั้นพี่น้องเกษตรกรขาอย่าลืมนะใครที่ดูอยู่นะคะปลูกทุเรียนนะคะระยะให้ผลผลิตแบบนี้นาลายพริกแผ่นดินแล้วก็สูตร3สูตร4และตามด้วยผงบิ๊กแจ๊สแล้วก็
ครับผม
ตัวแมลงนะคะ
นะจ๊ะ
เพราะนั้น คำถามทุกคำถามพี่น้องเกษตรกรขาหากมีคำถามโทรหาเราได้เลย
แล้วอย่าลืมเพิ่มฤทธิ์ใส่เข้าไปด้วย
เบอร์โทร แน่ เป็นยังไงล่ะ
นะ
ก็เลยตบท้ายให้หน่อยนึง
เออ
คุณพ่อใช้หน้ากาก
เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ หัวจีบมันจะตามหาหนามแดงใช่ไหมครับเนี่ยช่วงนี้เป็นตัวสำคัญละ
เอาว่า
และช่วงกำลัง4 สัปดาห์ก็คือเท่าไข่ห่าน
ครับ
เวลาฉีดยาข้างบนเนี่ย ได้ไหมฮะไอ้พวกราดำหรือว่าไอ้หัวจีบเนี่ยมันจะมีหนอนเข้ามาอยู่ในนั้นใช่ไหมครับเวลาเราฉีดยาเราไม่ได้ขึ้นปีนไปบนยอดเราไม่ได้ใช้โดรนใช่ไหมครับเราต้องยิงเอาปืนยิงจากข้างในไปอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็จะไม่ไปโดนอยู่ตรงนั้นแต่ถ้าพอใส่
นาลายเพิ่มฤทธิ์
นาลายเพิ่มฤทธิ์ปุ๊บใช่ไหมครับ
เรื่องเด็ดนะ
ครับผม
มันแตะที่ขั้วนิดนึง
เรื่องเด็ดผล ดอก
อืม
ใช่ไหมครับมันจะแตะที่
กระจายเลย
กันหนอน
ขั้วนิดนึงมันก็จะพายาเนี่ยกระจายพายาเข้ามาอยู่ตามหัวเพราะฉะนั้นปัญหาเรื่อง หัวจีบก็จะน้อย
ผสมในยาพวกนี้ได้นะ
นะ หนามแดงก็เหมือนกัน
ใส่ครับ
ฉีดไปแถบเดียวฟืบฟืบ ก็คงมันอยู่สูงอ่ะก็คงไม่ได้ไปยืนเล็งกันนะฮะเล็งยิงกันขนาดนั้นเพราะ
<laughs>
ครับ
ฉะนั้นให้โดนเพียงจุดเดียวมันก็สามารถพาตัวยาไปรอบได้วนที่มันโดน นะตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่า สารแผ่กระจายแล้วก็เร่งการดูดซึม นะครับตัวนี้
นั่นแหละนะคะพี่น้องเกษตรกรขาและต้องบอกเลยนะคะอย่าลืมนะทุกครั้งนะคะเติมไปด้วยและที่สำคัญนะคะพี่น้องเกษตรกรขาหากมีคำถามนะโทรหาเราได้เลยนะคะเบอร์โทรไม่ว่าจะสายตรงบิ๊กนุหรือสายตรงบิ๊กแจ๊สนะคะโทรมาได้และที่สำคัญนะคะคุณพ่อขาเดี๋ยวเราจะติดตามผลตอนที่
นะ
ผลผลิต ไม่ได้หวังเหมือนคุณบิ๊กนุ
<laughs>
แต่อยากจะรู้ว่าได้กี่ลูก
นะเดี๋ยว คุณพ่อครับคุณพ่
ไม่ได้หวังเยอะ
อครับ
แต่หวังเล็กๆ
ดูจากการพูดเดี๋ยวคุณพ่อคนที่หวังน่ะ คุณพ่อน่าจะรู้นะว่าใครอ่ะนะ
ไม่ใช่คือ
เห็นหน้าสอบรับใหญ่อะใส่รั้วใส่รั้ว
เนี่ย
คุณพ่อคือไม่หรอกแต่เก็บที่มาติดตามเนี่ยจะเก็บให้พี่น้องเกษตรกรดูเดี๋ยวพี่น้องเกษตรกรบอกแม้มาถ่ายแต่ดอกอย่างเดียวอะลูกเป็นยังไงได้เท่าไหร่ขนาดอะไร
นะ นะ
อร่อยไหม
อืม
ก็เลยอยากจะให้พี่น้องเกษตรกรได้รู้ว่าอร่อยจริงหรือเปล่า
นะ แล้วครับแล้วครับ
<laughs> อร่อยอร่อยไหม
พี่น้องเกษตรกรค่ะไม่พูดมากแล้วเดี๋ยวให้คุณพ่อพาเยี่ยมสวนดีกว่านะจ๊ะ
ไปจ้ะ
แต่ถ้ามีคำถามโทรมาได้ 24 ชั่วโมงเลยนะ
นะ ครับผม
คุณนุเดินดูสวนกันดีกว่า
เดี๋ยวผมจะไปหามังคุดไปทำมังคุดแก้วนะ
คุณก็ตลาดเลยค่ะ
นะครับผมไป นะ
อืม
ไป